รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ช่วง Clip Battle
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการคนอวดผี Special นะคะ
สำหรับช่วงแรกของเรานะคะ เป็นช่วงคลิป Battle นะคะ เป็นช่วงที่รายการของเราเนี่ยนำคลิปผีจากทั่วมุมโลกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันค่ะ วันนี้เป็นคลิปอะไรคะ
ค่ะคลิปที่จะนำมาให้ชมในวันนี้นะคะ โด่งดังถึงขั้นล้ำหน้ากังนัมสไตล์เลยทีเดียว
อ๋อค่ะ
ค่ะอ่าเป็นคลิปเกี่ยวกับคุณลุงคนหนึ่งนะคะนั่งสังสรรค์ดื่มเหล้ากับเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีหลานชาย
ค่ะ
ถ่ายวิดีโอไว้ ปรากฏว่าในภาพนั้นเห็นวิญญาณบางอย่างนะคะ เกาะติดที่ร่างกายของคุณลุงอยู่
เห็นเป็นตัวๆเลยไหมคะ
อันนี้เรายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเราขอดูวิดีโอที่ทางบ้านส่งมาก็แล้วกันนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เชิญชมเลยค่ะ
อืม
คลิปนี้ได้ถูกถ่ายขึ้นโดยบังเอิญ โดยหลานของชายคนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังสังสรรค์กับเพื่อน ขณะที่ชายคนนี้กำลังร้องรำทำเพลงอยู่นั้น ไม่น่าเชื่อว่าได้ปรากฏเห็นกลุ่มพลังงานบางอย่างเกาะที่ร่างของชายคนนี้
ลุงสิงห์เอลเอลเอลเออ
ท่านผู้ชมจับตาดูดีๆนะครับ ที่ตัวของชายคนนี้ได้ปรากฏบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน
อุ้ยจากคลิปนะคะ ถือว่าเป็นคลิปที่น่ากลัวสมคำล่ำลือจริงๆเลยค่ะ
จริงๆค่ะน่ากลัวจริงๆด้วยนะคะดิฉันยังขนลุกยังไม่หายเลยค่ะ
อืมรู้สึกขนลุกมากเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า รายการเรานะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ แล้วจะกลับมาเข้าช่วงหน้าของรายการค่ะ
ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผีค่ะ เหตุการณ์ที่เราจะนำมาเสนอในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงต่อจากช่วงที่แล้วก็คือ คลิปวิดีโอตัวนั้นนะคะ ซึ่งวันนี้ทางรายการเราได้เชิญคุณลุง ซึ่งอยู่ในคลิปนั้นเนี่ยมาร่วมพูดคุยกับรายการทางรายการของเรานะคะ ถ้าอย่างนั้นขอเชิญคุณลุงสิงห์ค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุง
คุณลุงคะช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังอีกสักรอบได้ไหมคะ
ครับ ก็วันนั้นนะครับหลังจากที่ทำงานก่อสร้างเสร็จนะครับ
ค่ะ
พวกเราก็มาตั้งวงกินเหล้ากันตามปกตินะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยก็คือจะพิเศษหน่อยก็คือหลานชายเนี่ยจะทำต้มไก่กับซุปหน่อไม้มาให้เป็นกับแกล้มนะครับ
อืม
พอตกดึกนะครับประมาณสี่ห้าทุ่มพวกเราก็ร้องรำทำเพลงกันไปครับ หลานชายก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายวิดีโอเล่นนะครับ
อ่า
ตอนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกมันเป็นแปลกๆครับ
เป็นแปลกๆรู้สึกยังไงบ้างคะมีอาการอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแปลก
ครับก็ตอนนั้นนะครับรู้สึกว่าเหมือนจะมีแบบ มีอะไรมาทับที่เท้าอะครับ
ๆค่ะ
รู้สึกปวดตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ยครับข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับเพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยทำงานหนักมาทั้งวัน
ค่ะ
ก็เลยคิดว่ามานั่งกินเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนอาจจะหายได้บ้างแต่ว่า
อืม
มันก็ไม่หายครับ
ค่ะ
แล้วคุณลุงคิดว่ามีวิญญาณตามเกาะใช่ไหมคะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็จนได้มาเห็นวิดีโอที่ หลานถ่ายนี่แหละครับก็คิดว่ามี
ค่ะ
อืม
จริงครับ
คุณลุงเคยเจอลักษณะแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ก็ไม่เคยเจอวิญญาณจริงๆนะครับส่วนมากจะเป็นแบบ
อืม
ความรู้สึกเป็นอาการมากกว่านะครับ
อ๋อ
ก็คือ มันจะรู้สึกปวดปวดตามข้ออะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนนี่ครับมันจะปวดมาก
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
เคยไปแบบไปหาหมอดูร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเป็นวิญญาณผู้หญิงครับตามตามมาคือผมเป็น
อืม
สามีเก่าของเขาในอดีตชาติเขาบอกว่าเขาจะมาเอาผมไปอยู่ด้วยครับ
อ๋อ อ๋อน่ากลัวจริงๆเลยนะคะค่ะ
อ๋อใช่ค่ะอืมเป็นเรื่องที่น่ากลัวค่ะจากเรื่องที่คุณลุงเล่านะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสนะคะถ้าอย่างนั้นดิฉันจะขอเชิญคุณริวจิตบำบัดนะคะออกมาให้คำแนะนำแล้วก็วิธีทางแก้ไขปัญหานะคะขอเชิญคุณริวค่ะ สวัสดีค่ะคุณริว เชิญนั่งค่ะ ค่ะคุณริวคะสำหรับเรื่องนะคะเป็นอย่างนี้นะคะคือคุณลุงสิงห์แกเนี่ยเป็นกรรมกรก่อสร้างแล้วแกก็คิดว่ามีวิญญาณผู้หญิงเนี่ยตามติดจะเอาชีวิตแกวันนี้นะคะคุณลุงเขาก็เลยจะมาให้คุณริวเนี่ยพิสูจน์ว่าความจริงแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันแน่
อืมผมขอเบอร์รองเท้าไซส์เสื้อแล้วก็ไซส์กางเกงในของคุณลุงด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
นิ้วไม่พอครับขอยืมหน่อยครับ
อ่าค่ะค่ะ
อ๋อครับจากที่ผมได้คำนวณแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่คุณลุงนะครับผมคิดว่าไม่มีวิญญาณตามตัวคุณลุงแน่นอนครับ
อ่าคุณลุงจะจะบอกว่าคุณลุงไม่มีวิญญาณตามติดตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าที่คุณลุงเป็นนะครับจากที่ฟังมาผมคิดว่าเป็นเพราะอาการของคุณลุงเองมากกว่าครับ
ค่ะ
ผมไม่อยากให้โทษผีสางไปสมุดนะครับ
อืม
เนื่องจากวันนี้เป็นรายการคนอวดผี special นะครับผมได้เชิญคุณหมอเมนี่มาเพื่อไขข้อข้องใจปัญหาของคุณลุงด้วยครับขอเชิญคุณหมอเมนี่ครับเมนี่ครับ
อ่าค่ะ
ค่ะ เท่าที่คุณหมอได้ฟังอาการจากคุณลุงตอนที่นั่งรอในห้องแต่งตัวนะคะ พอที่จะคาดเดาโรคได้ดังนี้ค่ะ
ดิฉันสันนิษฐานว่าคุณลุงกำลังมีภาวะไฮเปอร์ยูริซีเมียนะคะ หรือจะพูดให้คุณลุงเข้าใจง่ายๆว่าคุณลุงอาจจะเป็นโรคเกาต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะอธิบายการเกิดโรคเกาต์ให้คุณลุงฟังนะคะ
เกาต์ เป็นโรคข้อต่ออักเสบ เกิดขึ้นตามข้อต่างๆของร่างกายทีละข้อ ตับ เป็นที่ที่เกิดกระบวนการต่างๆมากมาย เช่น กระบวนการเกี่ยวกับสารพิวรีน พิวรีนพบได้ใน ดี เอ็น เอ ของเราเอง และจากอาหารที่เรารับประทานเข้ามา เมื่อเรารับประทานอาหารที่มีสารพิวรีน พิวรีนจะเดินทางเข้าสู่เส้นเลือดในลำไส้เล็ก และเดินทางไปที่ตับ พิวรีนจะถูกย่อยสลายที่ตับ ซึ่งการสลายพิวรีนทำให้เกิดยูริกแอซิด สารตั้งต้นในการสลายพิวรีนคือ อะดีโนซีน ซึ่งอะดีโนซีนจะถูกขจัดเอาหมู่อะมิโนออกไปโดยเอนไซม์อะดีโนซีนดีอะมิเนส กลายเป็นอิโนซีน อิโนซีนก็จะถูกสลายต่อไปกลายเป็นไฮโปแซนทีน โดยเอนไซม์นิวคลีโอซิเดส ไฮโปแซนทีนที่เกิดขึ้นจะถูกออกซิไดซ์กลายเป็นแซนทีน และถูกออกซิไดซ์ต่อกลายเป็นกรดยูริก เอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันของทั้งสองนี้คือ แซนทีนออกซิเดส ซึ่งมีอยู่ในตับและลำไส้เล็ก ถ้าไม่มีเอนไซม์นี้ กรดยูริกจะไม่ถูกสร้างขึ้น ในทางตรงกันข้าม หากเอนไซม์นี้ถูกสร้างมากขึ้น กรดยูริกก็จะถูกสร้างมากขึ้นเช่นกัน ปกติร่างกายคนเราสามารถกำจัดพิวรีนได้ในจำนวนที่เหมาะสม หากมีความผิดปกติขึ้น เช่น รับประทานอาหารที่มีพิวรีนมาก ไตทำงานผิดปกติ ทำให้มียูริกแอซิดมากเกินไป ร่างกายจะขับยูริกแอซิดออก ด้วยกระบวนการที่ชื่อว่า Dehydration Dehydration เป็นการขับน้ำออกจากร่างกาย ทำให้ความเข้มข้นของยูริกแอซิดมากขึ้น ปกติ ยูริกแอซิดต้องละลายในน้ำ หากมีการขับน้ำออก จะเป็นผลให้ยูริกแอซิดตกตะกอนเกิดขึ้นได้ง่าย ถ้ามีอุณหภูมิต่ำ เช่น เกิดการตกตะกอนในข้อต่างๆ เมื่อตกตะกอน ยูริกแอซิดสะสมตามข้อต่างๆ เช่น นิ้วหัวแม่เท้า เม็ดเลือดขาวจะกำจัดตะกอนยูริกแอซิดด้วยกระบวนการการอักเสบ inflammation เป็นผลให้เกิดการอักเสบและปวดที่หัวแม่เท้า หากเม็ดเลือดขาวไม่สามารถกำจัดตะกอนยูริกแอซิดได้ทัน จะทำให้ตะกอนตกเป็นก้อนใหญ่ขึ้น เรียก โทฟัส เกาท์ทรีทเมนต์ ยาสำหรับใช้ลดการอักเสบ การปวดของข้อประเภทสเตียรอยด์ แอสไพริน ไอบูโพรฟิน แนโปรเซน ยาประเภทสเตียรอยด์ และยาแอลโลพูรินอล ยับยั้งการสร้างแซนทีนออกซิเดส Management of Chronic Gout ลดการบริโภคเนื้อ เครื่องใน และหอย จำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ ลดการดื่มเครื่องดื่มประเภทคาเฟอีน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดื่มน้ำให้มากๆ
ค่ะเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะถ้างั้นคุณลุงสบายใจได้เลยค่ะว่าไม่มีผีสางหรือวิญญาณใดๆติดตามตัวลุงอย่างแน่นอนค่ะ
ครับบางสิ่งบางอย่างเราก็ควรมีสตินะครับอย่าเพิ่งตื่นตัวหรืองมงายเชื่อเรื่องผีสางมากเกินไปนะครับควรใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราต้องขอขอบคุณคุณริว คุณหมอแล้วก็คุณลุงนะคะที่มาร่วมพูดคุย สำหรับวันนี้นะคะ รายการคนอวดผี Special จะต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
เสร็จสักที
เดียวก็ของมา ขอบคุณต้นกล้วย เอาเร็ว เดี๋ยว เดี๋ยวมาเร็ว
สปอนเซอร์สุดใจดีของเรา วุฒิศักดิ์คลินิก
ขอบคุณ เลตางานะคะ
ขอบคุณกล้วยจากตลาดหลังมอครับ
ขอบคุณรองเท้าบาจา ไม่รู้ไม่มีอะไรขอบคุณแล้วสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณค่ะ